ทุบไม่ตายกับฉันคน ได้นอนลุง โอพระคุณพ่อคุณแม่แกเกิดไกล มันกี่ไปนึกได้นัวโตแกตายอง มันไปคิดได้หน่อยเออตอนเทวานเนบด้านลง ปิดตู้กรงเป้ากรงวันมองเลยจูน โกรนตายายเลยมาลูก โกรนไอ้ไรกูเครียดด้วย คนเราเป็นเด็กต้องรู้จัก เชื่อฟังพ่อแม่มั้งไอ้นี่เราไตโลกใหญ่พันนี้เราเกิดกับยามปีน้อย เกิดยามก็เหลือร้านอาหารว่าปลื้มไม่รู้ ว่าเกิดยามนั่นก็ไม่รู้ แล้วเราไม่พันเคยพุทธจริงกูไม่แจกไรจอบเด็กจะไม่นี่ไงมันเด็กรุ่นจู้ไอ้นางกวัดก้าวสมจานอยู่กับอย่างเร็ว เด็กทุกวันนี้มันต้องรู้ เด็กจะไม่นี่ถึงไม่แจกธรรมดาเออ เด็กจะไม่นี่ต้องตันจะไม่อ่านเออข้าวว่างต้องกินจะเวนเส้นเป็น แล้วก็จังจะเวนเส้น ให้ร้อยจะเวนเส้นไอ้จังครีม จะเวนเส้นเออแม่ไปจังจะเวนเส้นแม่อยู่บ้านหลอกกี่เส้นอยู่ไม่กิน ไอ้นั่นการนิยมไม่ใจรุนจู้แต่ขึ้นว่าอยู่ จะไม่นี่ก็ตันจะไม่เป็น จริงก็ตันจะไม่เป้ กูมากูจบ เด็กอยู่ไม่นี่กูตื้อว่ามาตัน ทำแล้วมันรวดเร็วตันเหตุการณ์จริงไม่ปักแก่ไม่ปักจ้า ที่นี่มึงเห็นดูแม่มั่งเลยลูกหน้ามาลี แม่เองก็ยิ่งลำบากอยากจน ที่นี่ยายคนก็นินทาได้ว่าเออมันยายแก่อันไม่จ้อนลูก มึงนี่สร้างความเดือดร้อนเล่นคนใจล่อล่อไม่ได้โดด เหมือนกบปอบน้อง จารำการกูเตะตำปลือ มึงไปไหนแล้ววันนี้แกก้าวมาแหลกเจ้า ดับอาดับป้อนก็แหลกว่าลุง ที่ไปไหนแล้วว่าเอ็นปากเป่ากลางสมางได้มาปลอมมือ ไม่ได้ตาอุทัยติดใจออกจากบ้านน้อยเดือนนี้ จริงเออกูแต่แรกไปเจออุทัยติดให้แม่แกใจยาใจน้ำกินแกอ้อย กูใจบอกโต๊ะไปตึงกว่าเจ้าด้านกับเอาน้ำมันกังกอกกวดนึง ใช่นึกว่าอุทัยทีวีนะ <laughs> มันปนในโจกัน ให้ลำการถูกจริงเฮ้อเวทนากูไม่เตะปึงป้าปลื้มมึงเลยอีปึงอีไอ้แม่ได้ปึงเด้อ ตัวเองอะยังเอาไม่รอดลำบากมีไปไหนแล้วอะโลกิมาลี มึงเห็นดูแม่มึงมั้งไอ้ตานุ่งผีมึงไอ้จูปาบ ให้ลำบากอยากจน หนูไอ้จูปาบผีมึงไปโยวัดไปโยวัดหลังที่ข้าวก็ไม่ได้กินบางเบอร์ตาปอดล่วงจันเม็ดก็ไม่ได้กิน ไปโยวัดตะมานปาตนาจันแกไอ้ตังมั่งพอได้จ้องแม่จ้องน้อง ไอ้ดีได้มาเม็ดกับเม็ดกับมึงอันนี้ไปเจอลิบมั่งเจอไอ้นู่มั่งไอ้นี่มั่ง ฮันเรียกว่าป้าเบียกูจ้องรอยไปเจอครีมได้มากุบ เออและจ้องรอยเจอครีมมาแล้วไปลักตายจ้าเหล่าจ้ามรอยเหล่าไปเจอเปงตาแล้วไม่ตื่นให้รอยรับนะ โอ้ ลาเปอจัดเวทนา จัดยืนกว้างแหนงไงนะ ยืนกว้างแหนงไงนะ รำคาญ
ไอ้เหลก็ไม่รู้แม่บ้าจะตายอ่ะ พูดอะไรรำคาญลูกจะไปไหนมันเกี่ยวอะไรกับแม่ด้วยล่ะ
อะไรดูกูเกลียดตรงนั้น กูเกลียดไอ้เปี้ยน โยนตาใหญ่ไร แล้วไม่ไปไหน
ทำไมล่ะ กูนี้หนูมีน้ำกับผู้ชายอ่ะ ก็จะไปเที่ยว
แต่มึงรอมาหรอกว่าไปกับคนใจมันอันตราย
ไม่ไปกลัวอะไรลงบ้าๆหรอ
เออเด็กไรเลยจะยังเลยยังจะยังเกี้ยวมัน ไม่ปักรัดมันก็ไปเปื้อนไอ้หน่วยกำยอนได้จูน ไม่ลูกกูกูไม่เกี่ยวกับป้าดิ กูไม่จะกู จะจะตามจะจะห้ามอะไรกูไม่เกี่ยวเลย ลูกมึงเออกูไม่เกี่ยวเลยแต่จำไปตายใหญ่น้อย จริง มึงอย่าไปบอกกันดูแม่นุกคนก็นินทากันตั้งบ้านแล้ว
ทำไม คือยังไม่นินทาพวกปากปลาร้ามันพูดได้ทั้งวันเลยคนแบบนั้นอะ วันนี้ฉันจะไปอะแม่
บ้ามเลยไปคลุกอยู่แต่กับผู้ชาย แต่ผู้ชายได้ไว้โก้งมือ รู้ว่าเห็นไปคลุกกันอยู่ <coughs> หน่วยคำเปือกันเลยกูแหล่แหล่ รำคาญก็เปือแล้วจริงแต่ทำปลื้อ ไอ้ปลีนั่นก็ย้อนเลยกับเด็กกัน จาดกูไม่แจกแต่โต๊ะถูกกันโลกกูก่อน รู้แล้วว่ากูตาไม่ไกลเอ็นพอแก่แก่ ป้าไม้กินตายายเคยเคยต้มวะเปรี้ยวแก่ตายองไอ้ร้อยมกจมเน่ามั้ง มกจมเน่ามาเออกูว่าเคยเคยต้ม ทำกูว่าใจเปรี้ยวว่าลูก